ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ แอดมินหนูน้อย สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีวันที่ 24 พฤษภาคม 2566 นะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ แฟนคลับ FC ทางช่องทุกๆท่านเด้อจ้าเด้อสำหรับคลิปนี้ มารับชมแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้วันพุธมีลาวเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้วันพุธมีลาวอย่าลืมท่านผู้ชม อย่าลืมเอาตารางฮานอยไปเล่นลาวด้วยนะคะ ต่อไปนี้ก็จะเอาตารางน้อยนี่ละท่านผู้ชมสังเกตเบิ่งเด้อจ้าเด้อ เอาแต่ก่อนจะไปรับชมแนวทางสำหรับคลิปนี้ ท่านใดที่เข้ามาแล้วฝากคือเก่าเนาะจ้าเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทั้งช่องคือเก่าเด้อจ้าเด้อ สำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะ ลองสั่งกาแฟไปทาน สั่งได้เลยเด้อจ้าเด้อ ท่านใดที่ชอบทานกาแฟอยู่แล้วนะจ๊ะเนาะสำหรับท่านใดที่ชอบทานกาแฟอยู่แล้ว ลองเลือกทานกาแฟ เพื่อสุขภาพเด้อจ้าเด้อ สำหรับตัวนี้เป็นกาแฟปรุงสำเร็จรูป ผสมเห็ดหลินจือนะคะโมโนคอฟฟี่ สกัดจากเห็ดหลินจือ ปลาจากทะเลและเมล็ดองุ่นช่วยบำรุงสายตาได้จ้าเด้อ เห็ดหลินจือ ช่วยบำรุงสายตาบำรุงสมอง ช่วยในเรื่องผิวพรรณด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่พี่ๆท่านใดอยากจะลองทาน สั่งไปทานได้เลยนะจ๊ะเนาะ เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพด้วยจ้าเด้อเพียงกล่องละ225 บาทเท่านั้นบรรจุในกล่อง15ซองตกซองละ15 บาทเท่านั้นเด้อจ้าเด้อ ต่อมาก็จะเป็น เขาชะงมคอฟฟี่กาแฟปรุงสำเร็จรูปเขาชะงม คอฟฟี่เด้อจ้าเด้อเถาวัลย์เปรียง ใช้น้ำตาลทรายแดงไม่ฟอกสีเด้อจ้าเด้อจะเป็นน้ำตาลทรายแดงธรรมชาตินะจ๊ะเนาะ จะบ่ฟอกสี สำหรับเขาชะงม จะช่วยในเรื่องบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายเด้อจ้าเด้อปวดแขนปวดขา มือชาเท้าชาเส้นเอ็นยืดนิ้วล็อก ท่านใดที่ปวดขาน้ำในเข่าบ่เท่ากัน เดินบ่ตรงนะจ๊ะเนาะ ปวดขาปวดแอวเดินบ่ตรงน้ำในขาน้ำในเข่าเยอะ แอดมินหนูน้อยแนะนำกาแฟตัวนี้เด้อจ้าเด้อ เขาชะงุ้มเถาวัลย์เปรียง สกัดจากเถาวัลย์เปรียง3ชนิด เถาวัลย์เปรียงสกัด เถาเอ็นอ่อนสกัด และเถาเมื่อยสกัด จะช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายด้วยจ้าเด้อ บรรจุในกล่อง 15 ซองเหมือนกันนะคะ ราคา 225 บาท ตกซองละ 15 บาท นะจ๊ะเนาะ ตกซองละ 15 บาทเหมือนกันนะคะ เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพด้วยจ้าเด้อ คุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่รักสุขภาพเนาะจ้ะเนาะ แอดมินหน่อยกันแนะนำกาแฟสมุนไพร เขาชะงุ้มเพื่อสุขภาพด้วยจ้าเด้อ ท่านใดที่สนใจกาแฟลดหุ่นก็มีเด้อจ้าเด้อ กาแฟลดหุ่นก็มีนะคะ แต่ว่าแอดมินหน่อยบ่ได้เอามา เพิ่นว่าถ้ากาแฟลดหุ่นนี่ ท่านใดที่อยากได้เนาะจ้ะเนาะ มันมี แต่ว่า ต้องสั่งหลาย ต้องกินห่อใหญ่ท่านผู้ชมจังสิลด ถ้ากินกล่องน้อยๆเนี่ย 2-3 กล่อง มันยังบ่รู้เด้อจ้ะเด้อ ต้องกินห่อใหญ่ 50 ซอง บรรจุห่อใหญ่ 50 ซองขึ้นไปเนาะจ้ะเนาะ ตกซองละ 15 บาทคือกันท่านผู้ชม กาแฟดูโอเนี่ย เป็นกาแฟ เผยผิวใส หุ่นสวยเด้อจ้ะเด้อ แอดมินบ่มี ขากล่องยาวไหมท่านผู้ชม เนี่ย ห่อสีม่วงๆเนี่ย กาแฟหุ่นสวย ควบคุมระดับน้ำตาลเนี่ย มีแต่กาแฟสมุนไพรเด้อจ้ะเด้อ กาแฟดูโอ แต่ว่าอันนี้ ราคาเท่ากันนะจ๊ะเนาะ เนี่ย เผยผิวใสหุ่นกระชับควบคุมระดับน้ำตาล กาแฟลดหุ่นก็มี ท่านใดที่สนใจเนาะจ๊ะเนาะ พี่ๆท่านใดที่สนใจ เพราะว่าที่แอดมินเอามานี่มันเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพ เพราะว่า ทางช่องแอดมินหนูน้อยเนี่ย จะมีแต่ คุณพ่อคุณแม่ที่สูงวัยเนาะจ๊ะเนาะ แอดมินก็เลยเลือกกาแฟ โมโนสายตาและ เขาชะงุ้มบรรเทาอาการปวดเมื่อยเนาะจ๊ะเนาะ คุณพ่อคุณแม่ก็คงสิบ่ลดหุ่นแล้วเนาะจ๊ะเนาะ เพราะว่า40 50 60แล้ว คุณแม่ก็คงสิเลือกทาน ประมาณพวกโมโนสายตาและ เขาชะงุ้มเนาะจ๊ะเนาะ มีหลายยี่ห้อท่านผู้ชม กาแฟเขาเสด็จ กาแฟเขาใหญ่ มัน เขาชะงุ้มคอฟฟี่เนี่ยมีหลายท่านผู้ชม แล้วก็จะมีสบู่ยาสีฟันนำเด้อจ้าเด้อสำหรับท่านใดที่สนใจนะจ๊ะเนาะ สำหรับยาสีฟันนี่ท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากนะจ๊ะเนาะ ท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากบ่อยๆปวดฟันปวดเหงือก เหงือกบวมบ่อยๆได้จ้าเด้อตื่นเช้ามาปากเหม็นเนี่ยแอดมินหนูน้อยแนะนำยาสีฟันสมุนไพร ผสมสารสกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้และยาเด้อจะช่วยบรรเทาอาการปวดเหงือกปวดฟันได้ดีมากนะคะไม่มีส่วนผสมของแป้งเด้อจ้าเด้อสำหรับยาสีฟันสมุนไพรไลฟ์กรุ๊ป หลอดละ190 บาท หลอดใหญ่มากนะคะขนาด160 กรัมต่อ1หลอดราคา190 บาท แล้วก็สบู่ล้างหน้า สมุนไพรล้างหน้าใบบัวบกทองคำแก้สิวอันนี้หน้าขาวมีคอลลาเจนในตัว รูขุมขนกระชับนะจ๊ะเนาะ รูขุมขนกระชับหน้าขาวเด้อจ้าเด้อสำหรับ สมุนไพรทองคำสำหรับสบู่สมุนไพรใบบัวบกแก้สิวลดสิวป้องกันสิวเกิดใหม่นะคะลบรอยสิวจุดด่างดำบนใบหน้าใช้ได้ตั้งแต่ ใช้ได้ทุกสภาพผิวนะคะสำหรับสบู่สมุนไพรใบบัวบกใช้ได้แม้แต่ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้เด้อจ้าเด้อ ตอนนี้สำหรับสบู่กูลต้านระเบิดขี้ไคลเร่งผิวขาว ล็อตนี้ของหมดแล้วเด้อจ้าเด้อล็อตที่สั่งมาล่าสุดนี้ของหมดแล้ว รอล็อตหน้าเด้อจ้าเด้อท่านใดที่จะเอาที่จะสั่ง คือโทรมาสั่ง ไว้ได้เลยนะคะเดี๋ยวแอดมินสั่งล็อตหน้า ท่านใดจะเอาสูตรใดก็คือสั่งล่วงหน้าไว้เลยตอนนี้แอดมินบ่ทันได้สั่งของ หลักๆก็จะมีชมพูเร่งขาว โสมขมิ้นและ น้ำนมข้าวเด้อจ้าเด้อ ท่านใดที่สนใจ สบู่กุนต้าระเบิดขี้ไคลเร่งผิวขาวนั่นอันนั้นมาไวไปไวเนาะจ้ะเนาะ จะบ่โดน เพราะว่าแอดมินหนูน้อยสั่งของเป็นล็อตๆเด้อจ้าเด้อ แอดมินหนูน้อยไม่ได้ตุนของนะคะ แล้วก็จะมีครีมฝ้าขาวตราเด็กแกะสำหรับท่านใดที่มีปัญหา ใบหน้าไม่ขาวใสสิวฝ้ากระจุดด่างดำนะจ๊ะเนาะ แอดมินหนูน้อยแนะนำครีมฝ้าขาวตราเด็กแกะเป็นครีมบำรุงผิวหน้าเฉพาะก่อนนอนนะคะเฉพาะตอนกลางคืนเท่านั้น สำหรับครีมตัวนี้เป็นครีมยา รักษาบรรเทาอาการทางผิวหนังโดยเฉพาะนะคะ หน้าท่านใดที่มีเป็นตุ่มเป็นผื่นเป็นสิวเนี่ยเอาไปแต้มรถท่านผู้ชมน้ำแขนน้ำขาถ้าท่านใดที่มีแผลเป็นนี่เด้อท่านผู้ชมเอาไปแต้มเลย หายไวมากเลยเด้อจ้าเด้อ สำหรับครีมตัวนี้เนาะจ้ะเนาะ ทาหน้าจะรูขุมขนกระชับ หน้าจะขาวขึ้นเนาะจ้ะเนาะ หน้าก็จะขาวขึ้น หน้า เด็กน้อยลงเด้อจ้ะเด้อ ดูหน้าเด็กลง ลองไปใส่เบิ่งท่านผู้ชมชุดละ150 บาท ใส่แล้วออกแดดนี่น่าจะบ่แสบเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าใส่ครีมตัวนี้แล้วหน้าสิบ่บางเด้อท่านผู้ชม ท่านใดที่รู้สึกว่าหน้าบางลองทาครีมตัวนี้ท่านผู้ชมสิรู้สึกว่า รักษาหน้าเฮาเนี่ย หน้าเฮา สิบ่บางท่านผู้ชม ออกแดดนี่หน้าสิบ่แสบบ่แดงบ่คันเลย สำหรับครีมฝ้าขาวตัวนี้เด้อจ้ะเด้อ แอดมินหนูน้อยขายมา2 ปีแล้ว แอดมินหนูน้อยก็ใส่มา2 ปีคือกันเนี่ย รู้สึกว่าดีเนาะจ้ะเนาะใส่ดีแล้วก็หน้าขาวนำ ท่านใดอยากจะลองใส่ก็ ลองสั่งไปใส่เบิ่งท่านผู้ชม แพ็กเกจอาจจะบ่งามเด้อจ้ะเด้อ แพ็กเกจเนี่ยอาจจะบ่งามแต่ว่า ใส่ดีเด้อจ้ะเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้มารับชมแนวทางกันต่อเลยนะจ๊ะเนาะ แอดมินเปิดรับสมัครตัวแทนเด้อจ้ะเด้อ เปิดรับสมัครตัวแทนขายผลิตภัณฑ์ไลฟ์กรุ๊ป ท่านใดที่สนใจโทรเข้ามาคุยกัน เสียค่าสมัคร 590 บาทได้ตลอดชีวิต มีประกันชีวิตให้แล้วก็มีโบนัสทุกเดือนเด้อจ้ะเด้อท่านใดที่สนใจโทรเข้ามาคุยกันได้เลยนะจ๊ะเนาะ ค่าสมัคร 590 บาทนี่จะได้กาแฟ 1 กล่องและสบู่ 1 ก้อนและคู่มือขายเนาะจ้ะเนาะคู่มือทำธุรกิจ ท่านใดที่สนใจ โทรมาคุยกันเด้อจ้ะเด้อ เอามารับชมแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้ะเนาะเป็นยังไงท่านผู้ชมเมื่อวานนี่เฮงปังดังมานบอ เมื่อวานนี่เข้าไปใน คูวินเด้อจ้าเด้อเข้าไปในคูวินที่72เนาะจ้าเนาะ เด่น5และ6เด่น5บ่มามารูด6เด้อจ้าเด้อมา6เด่นเน้นเจาะนั่นบ่มาเข้าไปที่6เนาะจ้าเนาะแต่ว่าเลขในตารางนั่นบ่มีคู่จับเลยท่านผู้ชม เข้าไปที่72คู่วินเด้อจ้าเด้อรอบ ฮานอยปกติ คู่เดียวนะจ๊ะเนาะเลข15คู่เข้าไปคู่เดียว ทุกครั้งที่แอดมินย้ำเสมอนะจ๊ะเนาะ ถ้ารอบแรกไม่มาให้ตามรอบ ปกติก็อย่าลืมทบทุนคืนด้วยถ้าได้แล้วคือหยุดนะจ๊ะเนาะ ได้แล้วคือหยุดเลขในตารางนี้เดินทางมา9วันติดแล้วนะคะ9มื้อติดแล้วที่เขาในคูวินนะจ๊ะเนาะ อยู่ในช่วงระมัดระวังเด้อท่านผู้ชม ท่านใดที่เบาได้ก็เบาเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้ลด แต่ว่าอยู่ในช่วงระมัดระวังเด้อท่านผู้ชม เอามารับชมแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้ะเนาะ แนวทางเลขฮานอยรวม3รอบในตารางเดียวกันนะคะ ประจำวันที่ 24 พฤษภาคม 2566 เลขในตารางนะคะท่านผู้ชม วันนี้ฮานอยบวกลาวนะคะฮานอยบวกลาว ท่านใดที่บ่เล่นฮานอย ไปเล่นตะลาวก็ได้เด้อจ้าเด้อ เพราะว่า เลขตารางนี่เข้าลาวบ่อยๆเนาะจ้ะเนาะเข้าลาวบ่อยๆลองเบิ่งท่านผู้ชมลองเบิ่ง มื้อนี้ลองเบิ่งเด้อจ้าเด้อ เลขในตารางนะคะ347 820นะคะเลขในตารางนะคะเด่น3และ4วิ่งรูด4นะคะ6ชุดเด่น32 47 48 42 40และ82นะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ท่านผู้ชม ถ้าเลขในตารางไม่มา นอย3รอบ ลาวไม่ต้องเล่นเด้อจ้าเด้อถ้าเลขในตารางนี่บ่มาน้อย ห้ามเอาไปเล่นลาวนะคะสังเกตเบิงถ้าเข้านอยรอบใดรอบหนึ่งก็สร้าง สามารถนำไป เล่นลาวพัฒนาได้ลาวพัฒนาเด้อจ้าเด้อลาวพัฒนานะคะ ถ้าเลข ตารางนี่ บ่เข้าฮานอย ห้ามนำไปเล่นลาวถ้าเข้าฮานอยสามารถนำไปเล่นลาวพัฒนาได้นะคะสำหรับชุดเด่นเน้นเจาะนั่น เจาะเข่าแน่หลุดแน่เด้อจ้าเด้อ เน้นย้ำก็คือ15คู่วินบนล่างไปกลับด้วยทุกครั้ง ที่ตัวเลขยังไม่มาอย่าลืมทบทวนคืนด้วย เป็นอย่างไรท่านผู้ชมท่านผู้ชมหลายท่านก็ว่ากระสุนหมดตั้งแต่รอบแรก แอดมินหนูน้อยก็ยังบอกอยู่ว่าให้เตรียมกระสุนให้พร้อม ค่อยลุยเพราะว่าแนวทางตัวเลขเฮาบ่รู้ว่าสิมารอบใดเนาะท่านผู้ชมเฮาต้องเตรียมกระสุนไว้ให้มันได้ทั้ง3รอบท่านผู้ชมท่านผู้ชมสิเล่นจักรอบต้องเตรียมกระสุนไว้ให้มันพร้อม ทั้ง3รอบเด้อจ้าเด้อว่าเฮาสิไปฮอดเฮาต้องไปเอาทุนคืนเด้อจ้าเด้อ เพราะว่าแนวทางเลขตารางนี่ แทบจะบ่ค่อยหลุดเนาะจ้ะเนาะนานๆถึงจะหลุดถ้าเข้า7มื้อ8มื้อนี่เฮาก็ ระมัดระวังกันนำ มันก็ ช่วงที่7มื้อ8มื้อนี่มันเป็นช่วงระมัดระวังแล้วเด้อท่านผู้ชม นี่ก็มื้อ9มื้อติดเนาะจ้ะเนาะ9วันติดแล้วนะคะ8หรือ9ท่านผู้ชม 9 วันติดเนาะจ้ะเนาะ รวมกับมื้อวานนี่นำ9 วันติดแล้วสำหรับ15คู่วิน ถ้ามื้อนี้เข้าก็เป็นมื้อที่10เนาะจ้ะเนาะ เฮาจะอยู่ในช่วงระมัดระวังเด้อจ้ะเด้อเพราะว่าฮานอยเฮาเนี่ยมันเดินทางมา ติดติดกันนี่9 มื้อแล้วเนาะจ้ะเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ มีเพียงเท่านี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ แอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ